ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยรถไฟฟ้ารถใต้ดินนะฮะขอโทษสายสีแดงสีม่วงเนี่ยก็มีเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะดำเนินการก่อสร้างในเร็ววันนี้ มีการติดขัดนิดหน่อยสำหรับที่ของ รถไฟที่มีการบุกรุกก็ยังไม่เคลียร์ซึ่งผมคิดว่ากระทรวงคมนาคมก็คงต้องไป ร่วมกับผู้รับเหมาที่ได้รับโครงการนี้ไปรีบเคลียร์ให้ให้ให้เร็วนะ ซึ่งส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าขณะนี้กทมก็ได้ทำไปค่อนข้างมาก นะฮะ สิ่งต่างเหล่านี้นี่ต้องบูรณาการไปพร้อมๆกัน เพื่อให้ทำเลดีๆเกิดขึ้น ในกทมมากขึ้นเพื่อที่ให้การเดินทางสะดวกมากขึ้นการตัดสินใจของคนซื้อจะได้มีมากขึ้น นะครับเรามองว่าคนไทยทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันนี้ยังมีเงินออมอยู่ในกระเป๋าพอสมควร แต่ปัญหาคือคนไทยตอนนี้ไม่ค่อยอยากเอาเงินออกมาใช้ เพราะอาจจะหนึ่ง มูดมูดของคนไทยโดยโดยรวมอาจจะยังดูแล้วว่า เอ่อยังไม่ใช่มูดที่จะ มาจับจ่ายใช้สอยมากนักอันที่หนึ่ง สองเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมพูดไปตั้งแต่แรกคือก็ดูถึงความเรื่องความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ นะคนไทยส่วนหนึ่งก็ยังมามองดูว่าเพื่อเป็น security ของตัวเองเนี่ย ก็อยากจะเก็บเงินสดไว้มากกว่า ยังไม่อยากจะทำอะไรขยับขยายทั้งที่จริงๆจริงๆก็มีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านอยากซื้อคอนโดอยู่นะฮะมีมีครอบครัวแต่งงานขยายขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะมีลูกมีเต้าแล้วอาจจะต้อง แยกครอบครัวไปบ้างหรือว่าย้ายที่ทำงานไปอะไรไปเนี่ยก็มีความประสงค์ที่อยากจะได้ที่อยู่อาศัยใหม่ๆแต่ปัจจุบันนี้ยังเซฟตัวเองอยู่คือยังไม่อยากที่จะลงทุน เรื่องความเชื่อมั่นเนี่ยผมก็กราบเรียนกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า คือรัฐบาลเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างมาก เพราะเราถือว่าเครดิตประเทศความเชื่อมั่น นะฮะของประเทศในสายตาของคนไทยกันเองในสายตาของนักลงทุนต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและเรื่องใหญ่ที่สุด ซึ่งรัฐบาลเองพยายามทุกทำทุกวิถีทางนะฮะที่จะทำให้เห็นว่าเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ย เริ่มมั่นคงขึ้น นะครับแม้ว่าความคิดเห็นจะแตกต่างกันบ้างแต่เราคิดว่าการยอมรับ จากการที่ได้มีรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้ นะผลจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาท่านคงจะเห็น ว่าประชาชนเนี่ยให้โอกาส อยากให้รัฐบาลเนี่ย ทำงาน ให้เห็นดู สักระยะหนึ่งก่อน นะฮะ เราเองก็มีหน้าที่หลังจากที่ได้รับมอบหมายมาแล้วนะครับ ว่าคงต้องทำให้ดีที่สุด ปัจจุบันนี้เนี่ย ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเสียงของรัฐบาลรวมกับพรรคร่วมเนี่ย มีเกือบ มันต่างแตกต่างกันประมาณเกือบห้าสิบเสียง นะฮะหลังจากผลการเลือกตั้งที่รับรองมาแล้วเนี่ยซึ่งผมคิดว่าถ้ามองในแง่ ในอดีตที่ผ่านมาก็ถือว่ามีความมั่นคงอยู่ในเกณฑ์ที่พอประมาณ พอสบายใจได้นะครับในระดับหนึ่ง เพราะว่ามาตรการต่างๆเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องเป็นพรบเป็นกฎหมายกฤษฎีกาอะไรบางส่วนก็ต้องผ่านสภา นะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่นพรบงบประมาณกลางปี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบวกลดนิดหน่อยนะฮะมีเพิ่มนิดหน่อย ในวันที่ยี่สิบแปดนี้ก็จะต้องเข้าสภา มีการตั้งกรรมาธิการงบประมาณ มากำกับดูแลนะฮะทั้งสสสวแล้วก็ผ่านซึ่งคิดว่าคงไม่ใช้เวลานานมากนะ นั่นก็ท่านก็จะเห็นได้ช่วงนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะในช่วง วันพุธที่ยี่สิบแปด นะฮะจะเข้า อันที่สองคือเรื่องของการจัดอาเซียนซัมมิต ซึ่งก็ต้องขอสภาในวันที่ยี่สิบหก มกราคมเหมือนกันนะฮะว่ารัฐบาลยังขอจัดอาเซียนซัมมิตเพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นแล้วก็พาผู้นำต่างประเทศเนี่ยเขามาให้เห็นว่าประเทศไทยเราไม่มีอะไรแล้ว นะฮะ สิ่งต่างเหล่านี้ก็คิดว่าคงต้องร่วมมือกัน แล้วก็พยายาม บูรณาการกันนะครับด้วยหลักการธรรมาภิบาลแล้วก็อยากเห็นประเทศชาติเดินหน้าได้ ถ้าเราแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ตก <coughs> ผมคิดว่าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ก็คงจะกระเตื้องขึ้นและดีขึ้น นะครับคนก็จะ ตัดสินใจอยากจะซื้อบ้านอยากซื้อคอนโดมากขึ้น คนก็อาจจะอยากจะขยายที่อยู่อาศัยมากขึ้น นะฮะมาตรการต่างๆเดี๋ยวผมอาจจะพูดบ้างในในหลักแต่จริงๆท่านก็คงหาอ่านได้ตามสื่อต่างๆอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง เอ่อแรงจูงใจที่จะทำให้ นะฮะผู้ซื้อเนี่ยตัดสินใจซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้น นะแรงจูงใจนั้นมาจากเรื่องของภาษีส่วนหนึ่ง นะฮะการลดหย่อนภาษีต่างๆผมเอง ก็อยากจะ เรียนกับทุกท่านว่าเรื่องปัญหา ที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยเนี่ย เราก็ยังทำต่อนะครับ ยังทำต่อ ซึ่งก็คงจะทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยเนี่ย ก็ได้มี โอกาสมากขึ้นในปีนี้ เรื่องของ สภาผมพูดไปแล้วนะครับก็คงไม่มีอะไรที่จะกล่าว มากกว่านี้ ผมเองก็คงเข้าไปอยู่ในคณะกรรมาธิการงบประมาณด้วย ในฐานะเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ พยายามจะ ให้งบประมาณผ่านสภาได้เร็วที่สุดนะฮะ โดยที่ถูกตัดน้อยที่สุดหรืออาจจะไม่โดนตัดเลยนะฮะก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นแล้วก็อยากจะให้การประชุมเนี่ยเสร็จโดยเร็วซึ่งคิดว่าถ้าเป็นไปตามโปรแกรมเนี่ยเงินน่าจะถูกนำมาใช้ได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยประมาณสิ้นเดือนมีนาอย่างช้าน่าจะต้นเดือนเมษายน นะฮะซึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยท่านก็ทราบเรามีมาตรการค่อนข้างเยอะนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่อง คือหลักคิดนี่ เราพยายามดูประชาชนทั้งหมดเท่าที่จะดูแลได้นะฮะผู้มีรายได้ปานกลาง ถึงผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ ผู้นำชุมชนต่างๆนะฮะแล้วก็เรื่องของการ ศึกษา เม็ดเงินจะถูกนำมาใช้โดยเร็วแล้วก็ที่สำคัญอย่างเรื่องของการว่างงานคนตกงานการแก้ปัญหาคนตกงานที่ท่านทราบอยู่ เม็ดเงินนี้คงจะ <coughs> มีโอกาสได้นำมาใช้ในเดือน เมษาเนี่ยอย่างเต็มเดือนนะฮะแล้วผมคิดว่าคนพอได้รับสตางค์แล้วคงต้องใช้ นะคงมีเรื่องใช้จ่ายหลายอย่าง ก็จะเป็นเรื่องที่ดี เรื่องของ ฝั่ง ผู้ขายนะครับคือผู้ประกอบการ ผมก็ มีความเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยอยากจะขายของได้ เรามองว่า สินค้าที่ท่านทำเสร็จแล้วในปีที่ผ่านๆมาแล้วยังยังขายได้ไม่หมดหรือยังโอนไม่ได้เนี่ยปีนี้น่าจะโอนได้ นะฮะอย่างน้อยก็เกือบ หนึ่งแสน ยูนิตนะฮะทั้งหมดเท่าที่มีตัวเลขมาดู พอเมื่อบ้านหรือที่อยู่อาศัยคอนโดต่างๆเนี่ย คนซื้อไปโอนไปปีนี้แล้วเรียบร้อยเนี่ยผมก็คิดว่าโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท่านชะลอชะลอไว้เนี่ย ก็น่าจะถูกนำมาปัดฝุ่น แล้วเอามานั่งทำ scaling ที่เหมาะสมแล้วก็ออกมาทำนะครับ เรื่องของต้นทุนนี่ เราก็ รู้อยู่แล้วนะครับต้นทุนหลักคือเรื่องของราคา สินค้าราคาน้ำมันวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง เรื่องของดอกเบี้ย ซึ่งขณะนี้แบงก์ชาติก็ได้กรุณาลดลง ทางสำนักงานที่เกี่ยวข้องได้กรุณาลดดอกเบี้ยลงก็ถือว่าก็เป็นแรงจูงใจอันหนึ่ง นะที่ภายใต้ นโยบายของของรัฐบาลด้วยเรื่องของภาษีอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ ปัญหาใหญ่ก็คือ ธนาคารต้องเร่งรัดการปล่อยกู้สินเชื่อเพิ่มขึ้น ปัจจุบันนี้หลายหลายหลายธนาคารนี่พยายามจะไม่ค่อยปล่อยสินเชื่อ หรือปล่อยให้น้อยลงนะ ตอนนี้ก็มีการกระตุ้นกันอยู่จากหลายๆอย่างโดยเฉพาะธนาคารผ่านธนาคารของรัฐเองหรือ เอส เอฟ ไอ เนี่ย ก็มีธนาคารอาคารสงเคราะห์ ซึ่งก็มีนโยบายอยู่ เจ็ดแปด หมื่นล้านที่อยากจะปล่อยกู้ให้ นะครับ วงเงิน สินเชื่อ ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ก็ถือว่าเป็นยอดที่สูงนะครับถ้าเทียบกับ ธุรกิจต่างๆอย่างอื่นทั้งหมด ในเรื่องของผู้ซื้อ พอมองในฝั่งผู้ซื้อเนี่ย ก็จากเรื่องของความมั่นใจในเรื่องเสถียรภาพของเศรษฐกิจรัฐบาลแล้วเนี่ยผู้ซื้อคงต้องอยากได้สินค้าที่ราคาเนี่ยไม่แพง